นั่นแหละเราก็ลึกนึกตึกตองดูวกกลับมาปั๊บ เรานี่เป็นเนื้อนาบุญให้ลูกเขาได้กราบได้บ้างหรือไม่ หรือว่าเป็นเนื้อนาบาปนะเราเป็นนั่นนะเรานี่ไม่เหมือนหมูนะ ที่ลูกเขากราบเขาไหว้เขาใส่บาตร แต่ละเมล็ดแต่เมล็ดแต่สิ่งของที่เขาใส่นี่เราทดแทนบุญคุณของเขาได้หรือไม่ เออจะเกิดมาเป็นวัวเป็นควายให้เขาไถได้ไถนาหรือไม่ เราก็ต้องพิจารณาไถ่ตองตัวนั้นนะ ถ้าเราไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยคุณศีลคุณธรรมมันก็ยากลำบากนะลูกนะ มันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์นะ เราต้องบกกมาหาตัวเราว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์อยู่หรือไม่มีบาปอกุศลติดในกายวาจาใจหรือไม่ เป็นพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามศีลสมาธิปัญญาหรือไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าหรือไม่ หลักธรรมหลักวินัยด่างพร้อยหรือไม่ ตัววกมาตัวนี้นะ แล้วถ้าหลักธรรมหลักวินัยด่างพร้อยไปสอนคนอื่นให้เขารู้บุญรู้บาปแล้วตัวเองรู้บุญรู้บาปไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะสอนให้คนอื่นเขาทำบุญแล้วเรามีบุญให้เขาทำหรือไม่ล่ะ นั่นมันก็เห็นอย่างนั้นส่วนมากกัน ก็เหมือนพวกที่เหลที่เสียงงั้นแหละ สอนคนอื่นให้เขาสร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ตัวเองสร้างบาปอยู่ตลอด นั่นนรกขุมที่เราไปเห็นตั้งแต่เป็นฆราวาสก็มีแต่พวกพระพวกนี้แหละ เห็นบอกว่าเวลาเราพูดกันก็บอกว่าเราว่าหมูอีก นั่นก็ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงนั่น แล้วเจ้าอะไรมาค้านกัน เราต้องเป็นพระเป็นธรรมนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่พระเจ้ามันอยากยังไงเราก็ต้องเอาอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเรานั้น สร้างบาปอกุศลอยู่ตลอดเตไปสอนในอุบาสกอุบาสิกาเขาสร้างบุญสร้างกุศล เนี่ยเขากลับได้ดีที่ นั่นตัวเองไปกลับตกนรกอุบาสกอุบาสิกาขึ้นสวรรค์นู่นน่ะ อ่าก็ตัวเองก็ทำบาปอยู่ตลอดนี่อย่าลืมนะพระวินัยแต่ละสิกขาบทคือบาปอกุศลที่กินในใจของพระเรา เนี่ยโอ้ก็จะถือได้หมดแต่ว่าอ้าวถ้าใจเคารพแล้วทำไมจะถือไม่ได้ ถึงจะผิดพลาดไปบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็กราบขอขมาปั๊บ แค่นั้น ถ้ามีหมู่มีคณะเราก็แสดงอาบัติเพื่อความสบายใจ เมื่อไม่มีหมู่ไม่มีคณะ มันเผลอเลยไปบางสิ่งบางอย่าง เราก็กราบขอขมาแสดงบริสุทธิ์ด้วยใจของเรา นั่นเรียกว่าผู้มีความเคารพ มันจะมีในพระสูตรได้ยังไงว่าขนาดพระเรานี่นะ ทำเพียรตั้งสามหมื่นปี ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่สุคติภูมิได้ตายแล้วไปเกิดพระพญานาคด้วยเห็นไหมล่ะ ก็แค่นี้ใบไม้นี่ ใบอะไรใบตะไคร่น้ำอ่ะ นั่งเรือไปมือไปคว้าใบตะไคร่น้ำหลุดหลุดออกมาเฉยๆนะ สามหมื่นปี ไม่ได้แสดงอาบัติ เวลาตายแล้วจึงกลายไปตายไปเป็นพญานาคนั่นทุกขติภูมิไหมล่ะ หรือจะบอกว่าโอ้ ก็อยู่ในตำราเฉยๆก็จะบอกว่าไม่รู้ว่าใครเขียนไว้ อ้าวก็บวชตามตำรา ศีลสมาธิปัญญาก็อยู่ในตำรา นั่นแหละเป็นแผนที่แล้วนำมาเพื่อปฏิบัติ ถ้าจิตมันเข้าสู่คุณงามความดีจริงๆมีความเคารพในพระพุทธเจ้าจิตเป็นพุทธะจริงๆนี่จะไม่มีคำว่าประมาทจากจ้วงหลักธรรมหลักวินัย จะไม่มีคำว่าตำหนิติเตียนศาสดาตัวเอง ไม่มีไม่กล้า ไม่กล้าจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทอง ไม่กล้าขุดดินดาหญ้าไม่กล้าขับรถเล่น ไม่กล้าเอาโทรศัพท์เนบหูโทรหาแชทจีบสาวไม่กล้า กินเหล้าเมาสุราเออไม่กล้ามีเมียมีลูกอืมไม่กล้าไอ ไปเล่นหุ้นเล่นอะไรที่บอกว่าหยุดทางโลกเขา นี่ไม่กล้า ไม่กล้าดื่มของมึนเมาต่างๆคือไม่กล้า สิ่งไหนที่ไม่สมควรแก่สมณเพศไม่กล้า นั่นผู้มีบุญแล้วในใจ พี่ผู้มีบุญแล้วในวาจาผู้มีบุญแล้วในกิริยาท่าทางที่เป็นอากัปกิริยาภายนอก นั่นผู้มีบุญ มันก็เกิดมาจากใจโน่น ไม่ใช่ว่าเกิดมาจากอากัปกิริยาเพียงคำพูด ว่าเนี่ย ให้พวกเธอสร้างบุญสร้างกุศลนะเออมาสร้างบุญสร้างกุศลกับข้าพเจ้าทำบุญในวัดวารามข้าพเจ้าเป็นพระพวกเธอมาทำบุญมีศีลมากกว่าพวกเธอความคิดผิด ศีล ก็มีศีลตัวเดียวก็คือศีลใจตัวนั้น นั่นแหละถ้าใจมีความเคารพอยากให้เป็นล้านข้อ รักษาได้หมดด้วยความเคารพ ศึกษาดูปั๊บผิด ก็ไม่ทำคือพระองค์ทรงห้ามก็ไม่ทำ เมื่อพระองค์ทรงอนุญาตจึงทำ มันก็จบแค่นั้น เพราะอะไรเพราะทิฏฐิมานะเพราะความไม่เคารพในศาสดาตัวเอง ศาสนาพุทธจึงเสื่อมไปเสื่อมไปดังที่เห็น มีพระอริยบุคคลแต่ละยุคแต่ละสมัยออกมาทำสังคายนาก็เอาละหาเรื่องกันแล้ว พระอริยบุคคลท่านไม่ท่านเป็นพระที่ไม่อยากดัง แต่ท่านเป็นพระอยากดี ดูที่อยากดีไหมนะดูพระมหากัสสปะเถระเจ้า เก็บคำสิกขาบทไว้หมด เล็กๆน้อยๆก็ตาม เดี๋ยวศาสนาอื่นศาสดาอื่นเขาจะประมาทจาบจ้วงพวกเราว่า เมื่อศาสดาจากไปหลักธรรมหลักวินัยจางหายมันคอนบุรี เห็นไหมล่ะ ไอ้พวกเรานี่มันมีความรู้สึกอยู่ความรู้สึกหนึ่ง ความรู้สึกที่ไม่มีความเคารพยำเกรง ในศาสดาตัวเองมันก็ยากลำบาก นี่ศาสนาเราก็เสื่อมไปเสื่อมไปมีแต่พระอยากดังไม่มีพระอยากดี ดีตามธรรมตามวินัยนะไม่ใช่ดีตามทิฏฐิมานะ การที่จะหาหมู่หาคณะ หากูหาบาลำบากมากในสมัยปัจจุบัน ต้องคอยผู้มีบุญมาเกิด จึงจะสามารถปกป้องพระพุทธศาสนาได้ไม่งั้นก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไปหากงั้นพวกเราเห็นสิ่งมหัศจรรย์นั่นที่เกิดขึ้นที่วัดป่าวิเศษเจยารามแห่งนี้ก็ตาม เราก็เป็นเพียงกลุ่มเล็กๆเนี่ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเพราะความเคารพในพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นด้วยที่บอกว่าเกิดขึ้น ด้วย ความบังเอิญไม่มีคำว่าบังเอิญในพุทธศาสนา พระเจ้าตรัสแล้วนี่ธรรมะเกิดจากเหตุ เจอกันก็เจอกันด้วยเหตุจากกันก็จากกันด้วยเหตุสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นด้วยเหตุ เห็นไหมล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุตั้งอยู่ด้วยเหตุดับไปด้วยเหตุ ธรรมะของพระเจ้าเสมอต้นเสมอปลายแต่พวกเรา